ไป ใส่ลงไป โอเค สุกสลด ครับวันนี้จะมาทำเนื้อคะน้าเนื้อคะน้าเนี่ยก็จะทำคล้ายๆกับคะน้าหมูกรอบแหละอืมแต่เปลี่ยนจากหมูกรอบอะเป็นเนื้อเนื้อวัว มา มาดูเนื้อวัวของเรานี่ก็หั่นเป็นชิ้นๆแล้วนะครับ ชิ้นๆของเรานี่ก็จะต้องไม่บางเท่าไหร่นะครับก็จะหนานะครับเพราะว่าจะได้ให้เนื้อนุ่มนะครับถ้าถ้าบางเนี่ยเดี๋ยวเขาสุกแล้วมากแล้วเขาจะแข็งนะครับแข็งกระด้างอันนี้ก็จะหั่นให้มีความหนาแบบนี้นะครับคะน้าก็หั่นเป็นชิ้นๆแล้วนะครับนี่ครับก้านก็ปอกเปลือกนะครับ จะได้เคี้ยวกันง่ายๆ แล้วก็จะมี อันนี้จะเป็นพริกกระเทียมนะครับพริกกระเทียม เราก็จะมีสมุนไพรลงด้วยนะครับสมุนไพรเนี่ยจะเพิ่มความ นัว หอมนุ่ม <laughs> อารมณ์ดี สมุนไพรนะครับเราก็จะ หัวมีก้านด้วยนะครับก็จะใส่นี่ครับจะใส่เยอะนะครับ ใส่ไปในคะน้าเลย เดี๋ยวเราก็เก็บครับ นี่ครับของแท้ครับสมุนไพรของแท้ นี่ น้ำมันที่ใช้นี่เป็นน้ำมันหมูนะครับ พริกกระเทียมนะครับก็ใส่เลย ผัดให้พริกกระเทียมของเราเนี่ยหอมนะครับ เสร็จแล้วก็จะใส่เนื้อลงไป เนื้อนี่ก็ อย่า อย่าผัดให้สุกมากนะครับเพราะสุกมากก็เดี๋ยวเนื้อเขาจะเหนียวนะครับโอ้โห กลิ่นรุนแรงมากเลยนะครับ นี่ก็จะทำการใส่คะน้านะครับคะน้าพร้อมสมุนไพรใส่ลงไป โอเค เดี๋ยวตามด้วยน้ำเปล่านะครับ น้ำตาล ซอสปรุงรส ซอสหอยนางรมนี่ก็เยอะๆหน่อย โอเค แล้วก็ผัดต่อ เดี๋ยวเราจะใช้ไฟแรงครับ ไม่ไม่ไม่ ใส่เครื่องปรุงเสร็จแล้วก็จะ เร่งไฟแรงนะครับ แล้วก็จะผัดให้คะน้าของเราเนี่ย สุกสลด เนื้อเนี่ยไม่ต้องการให้อยู่ในกระทะนานนะครับเพราะว่าถ้าเขาสุกมากเนี่ยเขาก็จะเหนียว อะไรวะเนี่ย เมื่อกี้ก็ ผิดคิวนะครับเป็นเนื้อกระโดดไปแล้วเมื่อกี้ เด้ ตอนนี้ก็จะผัดให้คะน้าเขาสลดนะครับแบบนี้เนี่ย ถ้าคะน้าเขาไม่สุกเนี่ยเดี๋ยวจะเหม็นเขียว โอเคพอ เสร็จแล้วก็ ใส่จาน เนื้อคะน้าพร้อมขึ้นโต๊ะรับประทานแล้วครับ เนื้อนะครับ นุ่มนวลนะครับ แต่ก็ไม่ได้นุ่มเท่าไหร่นะครับ ก็มีรสชาติเหนียวนึบๆนะครับอ่านี่คะน้านะครับก้านใหญ่ๆเลยนะครับนี่กรึบกรับกรึบนะครับ ผัดไม่นาน แบบนี้ เนื้อคะน้าขึ้นโต๊ะพร้อมรับประทานแล้วครับ เนื้อนุ่มๆคะน้า กับกรอบ ผัดไวๆ เร็วๆ นี่จะเป็น นินจานะครับไม่ใช่อ่าไม่ใช่ปามี่นะครับนี่ก็เป็นพี่น้องกันนะครับโอ้โห เนื้อไหมครับเนื้อนุ่มไหมครับโอ้นุ่ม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 โอ้โหเคี้ยวหมดปากแล้วนะเอาต่อเลยครับต่อครับต่อเนื่องครับต่อเนื่อง อ่าแล้วก็จะเพิ่มความเผ็ดด้วยนะครับถ้าเป็นเนื้อเปล่าๆนี่อ่ะโหนี่ครับนินจาก็ไม่ค่อยเน้นผักใครครับเป็นเนื้อล้วนๆเลยอืม เต็มปากเต็มคำ ไปครับไปครับครับโอ้ย